วันนี้ก็ยังตื่นเต้นอยู่ตื่นเต้น feedback อยากจะรู้ว่าทุกคนดูเสร็จแล้วเป็นยังไงบ้างอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าคือหนังอ่ะเรียกได้ว่าครบรสมีทั้งเรื่องรักเรื่องบู๊มีแบบเล่าเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ด้วยค่ะอยากรู้ว่าแบบชอบ
ครับ
part ไหนกัน
เพราะฉะนั้นทุกคนดูแล้วอย่าลืมติดแฮชแท็กบอกน้องเบลล่าด้วยนะคะ จะได้เข้าไปตามอ่านกันได้เนาะ
ค่ะ
มาครับพี่โป๊ปครับ ตื่นเต้นไหมฮะ
ครับ เมื่อวานนะตื่นเต้นแต่วันนี้ก็ไม่ตื่นเต้นแล้วเพราะว่าได้ดูหนังแล้วแล้วก็รู้สึกสนุกกับหนังก็ไม่เป็นห่วงเท่าไหร่ครับก็เลยอยากแค่วันนี้แค่อยากให้แฟนๆหนังหรือแฟนๆละครหรือทุกๆคนที่เข้ามาดูแบบ ได้รับชมกัน มากกว่าอยากให้เขาได้ดูหนังมากกว่าครับ
เนาะ
ครับ
จริงๆถือเป็นหนังไทยหลังสถานการณ์โควิดเหมือนกันเนอะที่แบบมอบความสุขให้ทุกคนด้วยเหมือนแบบชวนทุกคนกลับมาเข้าโรงหนังกันอีกรอบหนึ่งเนอะ
ใช่ครับ
พี่ปิงคะ วันนี้เหมือนโรคได้แบบออกจาก
ครับ
อะไรดีอะออกจากมือเราไปแล้วให้ทุกคนได้ชมตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นกับเดี๋ยวที่จะต้องเล่นเกมมากกว่า
มันอ้าวทำไมอะ
<laughs> กลัว
เกมมันง่ายจะตาย
กลัวพลาด
ไม่มีอะไรต้องกลัวเลย
ครับก็ฝากภาพยนตร์บุพเพสันนิวาส2ด้วยนะครับ
สั้นๆง่ายๆและนี่คือทีมนักแสดงและผู้กำกับค่ะขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ครับ ครับผม
หลายคนก็คือถ่ายรูปกันสนุกสนานเอาล่ะเราเข้าเกมกันเลยดีกว่าเนอะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเกมแรกของเราระหว่างนี้เดี๋ยวพี่ปิงอาจจะต้องไปนั่งพักก่อนเดี๋ยวมันจะยาวเดี๋ยวหนูเชิญมานะคะนั่งพักด้านนู้นก่อนอ่ะกิจกรรมแรกเราจะรบกวนพี่เบลล่ากับพี่โป๊ปเนอะเพราะว่าเกมแรกเรามีชื่อเกมว่าดาราสั้นยาว
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งไม่ยากเลยดาราสั้นยาวเหมือนเราจับไม้สั้นไม้ยาวแต่มันมีกิจเขาเรียกนะกติกาทริกกี้เล็กน้อยเดี๋ยวเราอธิบายไปเรื่อยๆแต่ว่าเบื้องต้นให้นี่ค่ะพี่โป๊ปกับพี่เบลล่าจับฉลากก่อนเลยค่ะ
อ่าฮะ อืม
10 คนค่ะคนละ10ทีมจะเป็นทีมพี่โป๊ป 10 คน
ค่ะ 10 คนที่จะมาเป็นทีมเบลนะคะ
ทีมเบลล่าทีมเบลใช่
เดี๋ยวสลับกันจับไหมพี่โป๊ปอ่ะเบลจับมา
ได้เรื่อยๆเลยเดี๋ยวมีทีมงานคอยช่วยประกาศอีกทีนึงนะคะ
จับมานี่เท่านี้ก่อน
มา นั่งก็ได้ค่ะ
สลับกันอ่านดีไหม
ได้เลยเรียกได้เลยพี่เบลเรียกได้เลยแล้วส่งมา
ว้ายหล่น ปึ๊บปึ๊บ ได้ค่ะคุณทิติพร อัคราวานิชถูกไหมคะ F21 F22 ค่ะอันนี้คือได้หนึ่งที่เนาะ
ได้หนึ่งที่ใช่ครับ
คุณทิติพรอัคราวานิชค่ะ ประมาณชื่ออย่างนี้
ลงมาได้เลยนะครับ
แถว F นะคะ21 22 ค่ะ
ขอบคุณครับถ้าออกเสียงผิดขออภัยด้วยนะครับ
เบลก่อนเลยใช่ไหมคุณเกียง F19 เอ้ย
F19 ครับ
ติดกันเลยอ่ะ คุณจันจิราเอื้อพิสิทธิ์ แถว D ค่ะ D dog 10 หรือ 11 นะคะ
เบลล่าอยู่ฝั่งนี้ต่อแถวไปทางนู้นได้เลยนะคะคุณพี่อยู่นี้ได้เลย
คุณสิริพันธ์เลขที่นั่ง G18 ค่ะ
G18 นะคะ
คุณสุวิมล B11 ค่ะ
D11 นะคะ5 คนแล้วนะคะ
5 คนอ่ะพี่โป๊ปก่อน
ครับคุณจักรพันธ์นะครับ A2 ครับ
A2 ครับจักรพันธ์ครับ
แล้วก็ A1 ครับ จันว จันวศรีเหรอครับ
จันทรังสีป่ะครับ ใช่ไหมเอ่ยไม่แน่ใจถ้าออกเสียงผิดขออภัยนะครับ
ไม่รู้ครับ
A1 นะครับ A1
A1 นะครับ
จันทรังสีถ้าออกเสียงผิดขออภัยนะครับ นี่คนนี้แหละที่เมื่อกี้
จิราพรครับ E8 E9 ครับ
ได้ครับ ทีมพี่โป๊ปด้านซ้ายมือนะครับทีมพี่เบลขวามือนะครับ
คุณเพียงกมลนะครับ204ครับ
อันนี้ฝั่งไหนครับ ด้านนี้เลยครับ
คุณภูมิพงศ์ครับ โพชินามทองโพธินามทองครับ ไม่บอกที่นั่ง ต่อเลยนะ ระวิครับ45ครับ
45ครับ
แม่ผมกับแม่เบลนะครับมาด้วยครับคุณปราณีนะครับผม E4 ครับ
เขารู้กันหมดเลยทีนี้
ใช่เดี๋ยวเขารอชื่อแม่นะ ห้าคน
คุณพีรัตน์ AA1 AA2 นะครับ B13 ครับคุณสุ จินดา
จินดา B13 ครับตอนนี้เราได้เกือบครบแล้วเนาะ1 2 3 4
แล้วก็ D6 D7 ครับ นฤมลน่าจะนฤมล
นฤมลครับแต่ว่าได้ที่นั่งเดียวได้ที่นั่งเดียวนะครับ
ครับ
D6 หรือ D7 มาก็ได้นะครับ ครบไหมครับ
เบล
ครบแล้วครับผมครบ10 คนแล้วครับ
ได้ค่ะอีก5คนนะคะเด็กชายธนชาติค่ะน้องฮาร์ดี้ D17 ค่ะ
D17 ครับผม D17 ครับผม
คุณพิภาพันธ์ AA 9หรือ10นะคะ